โดนแก้ทางสมรักษ์คำสิงห์ตอน สิบเจ็ด สิบแปด ช่วงที่ยังไม่ผสม boxing เต็มที่ ในช่วงที่สมรักษ์คำสิงห์อายุแค่ สิบเจ็ด สิบแปด แถวๆนั้น สไตล์การต่อสู้ยังไม่ได้เป็นเหมือนตอนที่ช่วงที่เขาอายุ ยี่สิบ กว่าๆเราจะพยายามตามดูที่มาของพรสวรรค์เนื่องจากหลายคนเชื่อว่าพรสวรรค์นั้นเกิดขึ้นได้เอง แน่นอนในบางคนมันอาจจะมีแบบนั้น แต่โดยความเชื่อส่วนตัวของผม เชื่อว่ามันมีที่มาที่ไป อย่างเช่นในคลิปนี้ ทักษะการต่อสู้ของเขายังมีความคล้ายๆกับคนอื่นๆ ที่มีมากกว่าก็คือการใช้ศอกกลับ แต่ทักษะ boxing ของเขาในการผสมผสานกับมวยไทยนั้น ยังไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วที่เพิ่งปล่อยไป ในคลิปที่แล้วเขาใช้หัวไหล่ในการป้องกันตัวหลาย ๆ จังหวะ ใช้การ slip ของ boxing เข้ามาผสมผสาน แต่ในคลิปนี้ทักษะเหล่านั้นยังไม่ค่อยมี เป็นการแสดงให้เห็นว่าในช่วงอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ของเขาเนี่ยยังผสมผสานได้ไม่ดีเท่ากับในช่วงที่อายุ ยี่สิบ กว่า นั่นแปลว่าสิ่งที่ผมคาดคิดก่อนหน้านี้มีโอกาสถูกต้องสูงมาก ช่วงที่สมรักษ์คำสิงห์ไปฝึกกับโค้ชทีมชาติไทยซึ่งเป็นชาวต่างประเทศ ได้เรียนรู้เทคนิค boxing ของต่างประเทศ โดยคนที่เก่งมากๆในด้าน boxing หลังจากนั้นมันเกิดการผสมผสานเกิดขึ้น และมีความลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆทำให้กลายเป็นสมรักษ์คำสิงห์ในแบบที่เราเห็นเห็นกันอยู่ คลิปนี้ย้อนไปดูก่อนที่เขาจะกลายเป็นสไตล์นั้นเขาเคยเป็นสไตล์ประมาณนี้มาก่อน ก็คือการสลิปไม่ค่อยมี ยังเป็นแบบมวยไทยปกติอยู่ การ roll หรือการใช้สเต็ปเท้าก็ยังเป็นแบบมวยไทยจ๋าๆอยู่ สมรักษ์คำสิงห์เกงแดงครับ ฝ่ายคือพนมรุ้งถีบไป ฮุกแล้วก็เข่าแล้วก็ตามด้วยหมัดนะครับ สังเกตดู speed หมัดครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเนี่ยยังยกบังแล้วก็สวนคืนด้วยลูกแข้ง แทงปูโดนยกเทเข้าแทงครับ ยังเหมือนนักมวยไทยทั่วๆไปอยู่นะ ในช่วงนั้นนะนะครับ โอ้หวดไป โอ้ speed หมัดก็ยังไม่เท่าคลิปที่แล้วนะ หวดไปโดนจับแล้วก็โดนเกี่ยวล่าง โดนต่อยอีกหวดไปแล้ว โอ้ป้องกันแต่ก็ไม่ได้ โอ้มีศอกกลับมาทีนึงครับ ในไฟท์ที่เจอกับพนมรุ้ง คลิปในช่วงหลังมันดูไม่ได้ต้องขออภัยนะครับ ใครไม่เห็นภาพลองไปดูคลิปที่แล้วที่ผมปล่อยไป สมรักษ์คำสิงห์ในแบบนั้นกับสมรักษ์คำสิงห์ในแบบนี้ แทบจะเป็นคนละสไตล์อยู่ ทักษะการใช้เท้า วิธีการปล่อยหมัดยังไม่เหมือนกัน ค่อยๆแกะหาร่องรอยของพรสวรรค์กันต่อ ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม